มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เสรีพิศุทธ์ฟ้องบุ้งทะลุวัง ด้วยข้อหาที่ชาวโซเชียลเห็นด้วยสุดๆค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท อดีตสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ได้ส่งตัวแทนยื่นคำฟ้องต่อศาลอาญา เพื่อดำเนินคดีกับนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือว่าบุ้งทะลุวัง เป็นคดีหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ดูหมิ่นด้วยการโฆษณา ขู่อาฆาต พร้อมเรียกค่าเสียหาย สองล้านบาท ตามที่นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนั้น จากนั้นเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์แถลงกรณีการลาออกสสเนื่องจากเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเสรีรวมไทยได้เพียงหนึ่งเก้าอี้ ทำให้คิดว่าผู้สมัครของพรรคดีๆเยอะแยะไม่ได้รับเลือก และในเมื่อพี่น้องประชาชนไม่ต้องการพรรคเสรีรวมไทยแล้ว จะไปนั่งในสภาทำไม ก่อนหน้านี้รับใช้มาสี่ปีเต็มแล้ว จึงไม่ได้ยึดติดตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น ล่าสุดเพจ Facebook ดาวแปดแฉกได้โพสต์ Facebook ระบุข้อความว่าเอาแล้ว เสรีพิศุทธ์ฟ้องบุ้งทะลุวัง ข้อหาหมิ่นประมาทค้ามนุษย์ พร้อมหาเบื้องหลังบุ้งเลี้ยงเด็กรับเงินใครมา ซึ่งก็ได้มีชาวโซเชียลเข้ามากดไลค์หลายต่อหลายคนนะคะ พร้อมกับคอมเมนต์ประมาณว่าเห็นด้วยกับการกระทำครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ